เข้าแถวครับเข้าแถว
แม่พระอยู่ไหนเนาะเนี่ย
ตังสังฆัง สังฆัง เอปันเตสังโฆ อายัญญาทาวโร อายัญญาตากุสโล อายัญญาสังวโร อายัสมะโตเกวังกาลตาอุปสัมปทาเสขา ยาเนสังฆสมณกตัง สัพพังสาวรัญญา ตัตตกุสลัญญา สังวรัญญา อันตรายิเกธัมเมพุทธยัง สุตาเสภาวราอายันเตสัจจกาโลกุตกาโล ยังกาตกังพุทธามิสังฆกันเทติวัตบังอาสังฆกันเทติวัตบังสันติเตวรูปาบาทา พุทธัง ยันโต อิลาโส โสโส อัปปมาโร มาตุโสเส ปุริโสเส อุจิโสเส อัตโนเส นาเสราชคโต อัญญาโตเสมาตาปิโตหิ ปาริปุณณเวสเตวโสเส ปาริปุณณเตปตะเจวรัง อินาโหสิ โตธรรมเตอุปชายโย สุตาเส กตะกุศลาอายันเตสัจจกาโลกุตกาโล ยังกาตกังพุทธามิสังฆกันเทติวัตบังอาสังฆกันเทติวัตบังสันติเตวรูปาบาทา พุทธัง ยันโต อิลาโส โสโส อัปปมาโร มาตุโสเส ปุริโสเส อุจิโสเส อัตโนเส นาเสราชคโต อัญญาโนเสมาตาปิโตหิ ปาริปุณณเวสเตวโสเส ปะริปุณเตปะตะจีวรัง อินาโห
โอ้ยโทษค่ะ
เดี๋ยวทำบุญใส่บาตรผ้าใหม่เดี๋ยวรอให้พร้อมกันก่อน รอแป๊บนึง เริ่มเริ่มเริ่มจากหัวแถว ด้านขวามือของอาตมาแล้วก็เดินออกไปด้านซ้ายแถวให้เป็นแถวเป็นระเบียบ ถ้าเราไปใส่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วมันจะไม่ไม่สวยงาม ถ่ายรูปออกมาก็ จะเป็นดูดูไม่ดี ต้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนโปรยทานโปรยทานมาอยู่ข้างหลังพระเลย พระพระลูกชายเลยโปรยทาน พอญาติโยมใส่บาตรเราแล้วก็หยิบโปรยทานให้โยมเลย อ่าเริ่มเริ่มใส่เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ส่วนใครมีโปรยทานก็มาอยู่ข้างหลังพระเลยพระก็หยิบให้โยม เป็นผลตรงนี้
ตอนนี้ทำแล้วครับ ตอนนี้ทำอยู่บริษัทเป็นขายพวกอุปกรณ์อาหาร ผมก็ทำเหมือนเดิม ขับรถไปทำงานครับอยู่แถว
วันที่หนึ่ง เอาเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ให้เป็นให้ให้เป็นระเบียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มใส่จากหัวแถวก่อน ถ้าเราไปรัดท้ายแถวรัดกลางแถวเราจะไม่เป็นระเบียบก็ยิ่งเสียเวลาช้าลงไปอีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน เข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้ว
อิมินาบุญญกัมเมนะ ขออาราธนาบุญบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมบิดา มาจนถึงพระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน บารมีแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกและพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำสำเร็จแล้วสะสมไว้ ทั้งในวันนี้ในชาตินี้และในอดีตชาติทุกภพทุกชาติ ขอจงไปค้ำจุนอุดหนุนบิดามารดาของข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบัน และบิดามารดาของข้าพเจ้าในอดีตชาติทุกภพทุกชาติที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ จงไปค้ำจุนอุดหนุน ลูก หลาน ญาติมิตร ผู้เกิดในตระกูลพาณิชย์ผลตระกูลสวาสุและตระกูลช่างบุ ทุกภพทุกภูมิ มิตรรักเพื่อนสนิททั้งหลาย เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่สละชีวิตเลือดเนื้อให้เป็นอาหารของมนุษย์ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ นางตานี นางตะเคียน ท่านพญายมราช นายนิรยบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สิริพุทธอมาตย์ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบนสูงสุดจนถึงภควพรหม และเบื้องล่างต่ำสุดตั้งแต่โลกันมหานรกอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์สุดรอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยและเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ครุฑนาคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ ดวงจิตทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้ ดวงจิตทั้งหลายที่อยู่ในทุกแห่งทุกที่ที่ข้าพเจ้าเคยผ่านมาผ่านไป ดวงจิตทั้งหลายที่ติดอยู่ในห้วงวิบากกรรมและสัญญากรรม ทั้งที่เป็นคนที่รู้จักและไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นญาติและมิใช่ญาติ ทั้งที่เป็นมิตรและมิใช่มิตร ตั้งแต่สมัยพุทธกาลและพุทธันดร ขอให้ท่านทั้งหลายจงหลุดพ้นจากสัญญากรรมและวิบากกรรมเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี และให้เป็นเสมือนหนึ่งญาติมิตรกับข้าพเจ้า มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าจักได้รับต่อจากนี้ไป จนกว่าท่านและข้าพเจ้าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน พุทธังอนันตังนิปปัช นิปปัชโยโหตุ ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจที่ข้าพเจ้าได้เป็นแม่ จงไปดูแลคุ้มครองลูกหลานของข้าพเจ้าทุกคนให้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สิ่งที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ร้ายขอให้กลับกลายเป็นดี จงมีความสุขความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน การเงิน การเรียนและความรักเป็นไปในทางที่ดีสมดังที่ใจปรารถนาโดยง่ายโดยไวด้วยเถิด แผ่เมตตาให้กับตนเอง อหังสุขิโตโหมิ นิทุโกโหมิ อุปัชโยโหมิ อเวโรโหมิ อโรโคโหมิ อเนโคโหมิ มหาปุญโญโหมิ มหาลาโภโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ เมื่อสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว เราก็จะลาอาหารของพระพุทธอันนี้ เสสังมังครังยาจามะ อาหารและน้ำนี้ข้าพเจ้าถวายแล้ว ขออนุญาตนำไปรับประทานเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าและลูกหลานของข้าพเจ้า ขอพระพุทธองค์เมตตาทำให้เป็นอาหารทิพย์ ผู้รับประทานจะมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยอันตรายและอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด ด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ชอบที่จะซื้อดอกไม้จากตลาดเอามาบูชาพระนะคะ เพราะว่าเอ่อดอกไม้ที่เขาปลูกเพื่อการจำหน่ายอ่ะเขาจะฉีดยาค่ะ ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเยอะแยะเลย เพื่อให้มันมีดอก เพราะโดยธรรมชาติดอกไม้เนี่ยมันก็มักจะมีแมลงใช่ไหมคะ พอแมลงมากินมันก็จะไข่เป็นหนอน แล้วมันก็กัดกิน มันนั้นผลผลิตของเขาก็จะไม่ได้ เขาจึงต้องฉีดยาเนี่ยเดี๋ยวนี้วัดใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่รับดอกไม้สดจากตลาด แล้วนะคะ เพราะว่าสารตกค้างมันเยอะมาก แต่เราใช้ดอกไม้สดที่เราปลูกเอง ไม้มงคลดอกอะไรก็ได้ค่ะที่เราปลูก แต่ถ้าเป็นดอกไม้มงคลนะยิ่งดีเลย เราใช้ในการบูชาพระ กราบไหว้พระแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันพระนะคะ วันธรรมดาเราก็บางทีเราก็มาเวลามีอะไรไม่สบายใจกลุ้มใจเราก็มา มุมนี้คือมุมของพระโพธิสัตว์นะคะ พระโพธิสัตว์ก็จะอยู่มุมข้างๆกันนะคะ เคยมีแม่ชีท่านหนึ่ง ถ้าจำจำไม่ผิดเนี่ยแลจะเป็นแม่ชีทศพร ท่านเคยเทศนาธรรม บอกไว้ว่าถ้าเราใช้ดอกไม้แห้ง ดอกไม้สำเร็จพวงมาลัยแห้งๆ เอามาบูชาพระเนี่ย ชีวิตเราก็จะเฉาเฉาเหี่ยวแห้งนะคะ ไม่สดชื่น เพราะดอกไม้แห้งเนี่ย มันสวยแบบแห้งๆ ไม่สดชื่นค่ะ และถ้าเราทำธุรกิจค้าขายใดๆก็ตาม เราก็ไม่ได้เงินสดนะคะ เพราะเราใช้ของแห้งมาทำบุญ เราก็จะได้แต่เงินเชื่อ มีคนเซ็นเช็คแล้วเช็คเด้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีคนมายืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ยค่ะ เงินแห้งอะค่ะ เราก็จะได้แต่เงินแห้ง เพราะนั้นก็เลยเปลี่ยนมุมมองจากการ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีไอ้ดอกบัวที่แบบทำสำเร็จนะคะ กะว่าตั้งไว้ทีเดียวยาวเลยไม่ต้องคอยเปลี่ยน แต่นั่นน่ะมันก็อาจจะได้สำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าเราละเอียดนิดนึงเราคิดว่าเราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้น เพราะนั้นถ้าเราเอาดอกไม้สดและไม้มงคลเนี่ยมาบูชาพระ ชีวิตเราก็จะสดชื่นและเป็นมงคลนะคะ พระทุกองค์ในในห้องนี้ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากราบพระเนี่ยเราก็นึกว่าเรากำลังกราบพระพุทธเจ้า นะคะ รูปพระพุทธรูปเหล่านี้เป็นองค์แทน เป็นเหมือนวัตถุสมมุติซึ่งเป็นองค์แทน เราก็นึกว่าพระพุทธองค์มาประทับอยู่ตรงนี้อยู่ในนี้ แล้วเราก็กราบเราคิดว่าเรากราบพระพุทธเจ้าเราไม่ได้กราบพระพุทธรูปนะคะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้านั้นมีพุทธบารมีอยู่แล้ว พระพุทธรูปทั้งหลายก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่จิตของเราในการคิดถึงนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้แล้วได้ไอเดียดีๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์และส่งต่อไปด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ และชีวิตท่านมีความสุขสดชื่นใช้ดอกไม้สดในการกราบพระนะคะ ถ้าหาไม่ได้ใช้มือสิบนิ้วของเรานี่แหละค่ะ กราบให้ครบสิบนิ้วให้ถึงพื้นนะคะ เวลาไปตามวัดต่างๆเนี่ย ดอกไม้ที่ดอกไม้สดที่เขาเวียนเทียนที่เขาวางอยู่ที่แล้วให้เราหยอดอ่ะ เอ่อ ตัวเองก็ไม่เคยจะไม่นิยมที่จะใช้ดอกไม้เหล่านั้นนะคะ ไปวัดต่างๆเนี่ย เอาเงินหยอดตู้ไปเลยค่ะ เพราะ เพราะ เพราะว่าวัดอะเขาก็ต้องการปัจจัยที่มีดอกไม้ให้แล้วให้เราหยอดเงินก็คือต้องการปัจจัย ดอกไม้ก็เวียนเทียนกัน เราไม่ต้องใช้ดอกไม้หรอกค่ะ เราเอาเงินหยอดตู้เลย จะทำบุญตู้ไหนก็ทำไปเลยค่ะ แล้วก็ไปกราบพระด้วยมือเปล่า เพราะมีความคิดเอาเอง นี่คิดเองนะคะ ว่าดอกไม้ทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ที่วัดเนี่ย มันเป็นสินค้ามือสองค่ะ มันของมือสองอะ ใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำอะ อะไรอย่างเงี้ย นะ เราเอาเงินทำบุญไปเลยค่ะ ปัจจัยทำบุญแล้วก็ไปนั่งกราบ ธูปเทียนไม่ต้องจุดก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นมลพิษอย่างหนึ่ง มันสำคัญที่จิตของเรานะคะ จิตเรามีความศรัทธา กราบงามๆ ไม่ใช่ไปกราบผับผับผับแล้วก็เสร็จ ขอนั่นขอนี่มันก็ไม่ได้บุญน้อย ไม่ได้บุญเท่าไหร่นะคะ ได้น้อยไป ไปค่อยๆกราบ เราคิดว่าเรากราบพระพุทธเจ้า นั่งนิ่งๆ ทำจิตให้เป็นสมาธิ สวดอิติปิโสสักหน่อยนึง อ่า ตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำสมาธิสักห้านาที สิบนาที แล้วก็อุทิศบุญให้เทวดาที่อยู่ที่นั่น แค่นี้แหละค่ะ บุญมหาศาลแล้วค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะคะ เป็นอามิสบูชา ซึ่งถ้ามันไม่บริสุทธิ์อ่ะ คือมันมาจาก เอ่อ บางทีมันก็ใช้แล้วใช้อีก ผ่านมือเชื้อโรคอะไรเยอะแยะไปหมดแล้ว สารตกค้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนของไม่บริสุทธิ์ เราเอามือของเราสิบนิ้วกราบไปเลยค่ะ อันนี้คือส่วน เอ่อ หิ้งตั้งสักการะพระโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมและบริวารนะคะ ในรูปปั้นปางต่างๆ แล้วก็พระโพธิสัตว์กสิทธิคันนะคะ เราก็บูชาด้วยดอกไม้สด ไม้มงคลนะคะ เงินไหลมา อันนี้คือเงินไหลมานะคะ พันด่างขาว งามมากเลยค่ะ ตั้งไว้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะคะ เติมน้ำอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ไม่มีการเหี่ยวเฉา อยู่ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ แล้วก็มีไผ่กวนอิมนิดนึง การบูชาด้วยดอกไม้สด พืชมงคล ไม้มงคลเนี่ย เป็น กุศโลบายหรือเป็น เป็นความคิดเห็น ที่รู้สึกว่า ถ้าเราทำสิ่งใดเราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เราบูชาด้วยของสดของดี ไม่มีมลพิษ ไม่มีอกุศลตกค้างเนี่ย มันก็ต้องบริสุทธิ์นะคะ ส่วนผู้อื่นจะบูชาด้วยดอกไม้แห้ง ดอกไม้ตลาดอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่าภูมิจิตภูมิธรรมความคิดของของแต่ละคนในเรื่อง เอ่อ การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ของใครของมันนะคะ ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดค่ะ เพราะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรมนั้นอยู่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขมีสัมมาทิฏฐิค่ะ